หลักชัย แห่งชีวิต โลกนีติ สุวัฒนนีติ และราชินีติ ธรรมนีติ นักดนตรีเว้นดีซ้อมห้าวันก็ลืมเลือน นักแม่นธนูเว้นฝึกซ้อมเจ็ดวันก็ไม่แม่นยำ ภรรยาที่ดีจากไปเดือนเดียวก็เป็นอื่น นักเรียนเว้นการเรียนกึ่งเดือนก็ลืมวิชา ความสามัคคีของคนที่มีกำลังน้อย แต่มีจำนวนมากก็สามารถที่จะเอาชนะผู้อื่นได้ ดุจดังเชือกที่ฟันด้วยหญ้า ย่อมสามารถใช้ล่ามช้างได้ฉันนั้น นกทั้งหลายย่อมละทิ้งต้นไม้ที่ผลวายแล้ว นกกินปลาย่อมละทิ้งสระที่แห้งแล้ง หญิงรักสนุกทั้งหลายย่อมละทิ้งชายที่หมดทรัพย์ อำมาตย์ราชมนตรีย่อมละทิ้งราชาที่สิ้นอำนาจแล้ว ผึ้งทั้งหลายย่อมละทิ้งดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา สัตว์ทั้งหลายย่อมละทิ้งป่าที่ถูกไฟไหม้ ชนทั้งปวงย่อมรักกัน เพราะเห็นแก่ประโยชน์ทั้งนั้น ใครเล่าจะเป็นที่รักของใครจริงๆ ดอกและผลของต้นไม้ย่อมเจริญ เพราะอาศัยดินดีฉันใด บุญกุศลคุณงามความดี ย่อมเจริญเพราะการคบหาคนดีฉันนั้น คนชั่วช้า แม้ผู้รู้ทั้งหลายจะพากันสั่งสอนสักเท่าใด ก็ยังเป็นคนคดโกงอยู่นั่นเอง เช่นเดียวกับถ่านไฟถึงจะขัดสีเท่าไร ก็ยังคงมีสีดำอยู่นั่นเอง ผู้นำย่อมมีตา มีหูนับร้อย จึงได้ทราบเรื่องราวอยู่ตลอดเวลา แม้กระนั้นก็พึงทำเป็นคนตาบอดหูหนวกเสียบ้าง นี้เป็นลักษณะของผู้นำ คนที่ทำบุญหรือทำบาปก็ตาม พึงดูต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นไทรเป็นตัวอย่าง ซึ่งเกิดจากเมล็ดพันธุ์เล็กนิดเดียว กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ มีผลมากมาย ปูไม่มีหัวก็ยังเดินได้ งูไม่มีตีนก็ยังเลื้อยได้ แม่ไก่ไม่มีนมก็ยังเลี้ยงลูกได้ฉะนั้นคนจึงไม่ควรดูหมิ่นกัน หูจะงามด้วยการสดับตรับฟังหาใช่เพราะใส่ตุ้มหูไม่ร่างกายของชนชั้นสูงจะงามก็เพราะรู้จักช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หาใช่เพราะลูบไล้ผงจันทร์ไม่ ผู้ที่เก็บเอาผลดิบของต้นไม้ที่กำลังมีผลไปกินย่อมไม่รู้รสชาติของผลไม้นั้นทั้งยังทำให้ต้นไม้นั้นสูญพันธุ์ไปด้วยประเทศชาติก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ถ้าผู้ปกครองบริหารบ้านเมืองโดยไม่ชอบธรรมย่อมทำให้ประเทศชาติไม่มีความสุขความเจริญทั้งยังทำให้ประเทศชาติล่มจมอีกด้วย ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งความรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่งคนที่สนิทสนมไว้วางใจกันเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หว่านพืชชนิดใดย่อมได้ไม้ผลชนิดนั้นผู้ทำดีย่อมได้รับผลดีและผู้ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ทานเป็นยาเสน่ห์ความตระหนี่เป็นยาชังทานเป็นยาทำให้คนมีเกียรติยศชื่อเสียงความตระหนี่เป็นยาทำให้คนไร้พวก พระพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ตรัสไว้ว่ากระดูกของคนคนหนึ่งหากเก็บรวบรวมไว้เพียงกัปเดียวเท่านั้นก็จะกองเท่าภูเขา ผู้ชักชวนคนอื่นทำบุญได้สี่ส่วน ผู้ที่ช่วยทำงานได้บุญสามส่วนผู้ที่อนุโมทนาคือพลอยชื่นชมยินดีด้วยได้บุญหนึ่งส่วนส่วนเจ้าของทานได้บุญเท่ากับบุญที่บุคคลสามประเภทได้รับรวมกัน คนดีที่มีอายุยืนเป็นเหตุให้สรรพสัตว์ได้ความสุขด้วยแต่คนชั่วมีอายุยืนกลับเป็นเหตุให้สรรพสัตว์เดือดร้อนโดยไม่ต้องสงสัยเลย จงเลิกคลุกคลีกับคนชั่วจงคบหาสมาคมกับคนดีจงทำความดีทั้งกลางวันกลางคืนจงนึกถึงความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา วันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ก็พลอยล่วงไปด้วยเพราะฉะนั้นสาธุชนจงอย่าได้ละเลยคำสอนของพระพุทธเจ้า บัณฑิตไม่ควรมองข้ามปมคำสอน ที่นักปราชญ์ผูกไว้แม้แต่บทเดียวเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างแก่โลกย่อมไม่ละเลยทั้งกอไผ่และภูเขา